แล้วทุกคนแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวรูบิกลูกใหม่ของผมครับแน่มันเกินรูบิกสี่คูณสี่ก็คือรูบิก Magic Clock ก็คือรูบิก clock clock คือรูบิกนาฬิกาครับ clock คือนาฬิกาถ้ารูบิก clock ก็คือรูบิกนาฬิกา รูปนี้ครับมันคือ Magic Clock ครับแล้วมันก็คือ magic นาฬิกานั่นเอง บอกเลยว่ารูปนี้นะครับมันคือประเภทสี่คูณสี่ไงผมต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณร้านนี้จริงๆนะครับร้านพี่คนนี้จริงๆก็คือร้านพี่เกรมนะครับร้านคิ้วคิ้วนี่นะครับขอขอบคุณจริงๆว่าร้านเขาเนี่ยอยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับผมดูอยู่ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองแกะทุกคนดูกันเลยว่าลูกนี้คือลูกแรกของผมที่เป็นนาฬิกาแล้ว เป็นรูบิกที่ผมไม่เคยมีมาก่อนไม่คิดว่าจะวันได้ แม่ผมบอกมาส่งวันที่สิบสองมีนาแต่ความจริงมาส่งวันนี้เลยลองกันจับเลย เดี๋ยวมาแกะกันเลย แกะเนี้ย อืมได้จับแล้วสนุกมือเลยอะชอบชอบชอบ เฮ้ยไม่ได้เลย ได้ทีรูบิกนาฬิกา โอ้ เสียงกดกบกบ ชอบมาก ยังไงนะผมก็ต้องเก็บแล้วนะเพราะผมต้องไปทำงานแล้วก็ต้องหลับนะพรุ่งนี้นะครับโรงเรียนของผมอยู่โรงเรียนวัดบ่อนะครับต้องสอบนะครับใครอยู่โรงเรียนวัดบ่อบ้างนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับเพราะผมอยู่โรงเรียนวัดบ่อ โอเคนะครับงั้นผมก็ต้องขอตัวลานะครับเพราะคนนี้ผมต้องไปเข้านอนนะแล้วก็ไปอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเสร็จก็นอนเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์เสร็จก็หลับคาโทรศัพท์โอเค ยังไงเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณร้านพี่เกมอีกทีนะครับขอบคุณพี่เกมมากๆแล้วก็ขอขอบคุณทางร้านคิวคิวของพี่เกมมากๆนะครับ แล้วผมก็ต้องชอบมากๆเลยลูกนี้ว่ามันเป็นรูบิกนี้ที่ แล้วตอนนี้ผมฝึกให้รูบิกอยู่นะครับผมทำข่าวล้อเมืองแล้วทีนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพราะรูบิกที่ผมซื้อมาทั้งหมด ก็ที่ซื้อมา Shopee ก็ซื้อจากร้านพี่เกมนะครับยังไงผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่เกมทีนะครับขอบคุณครับไปแล้วปิดคลิปด้วยนาฬิกา เออเป็นเหรอ